สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรแต้มบน ประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ วันนี้จะมาสอนสูตรแต้มล่างนะคะ มีหลายสูตรอยู่ ก็จะเป็นสูตรเก่าบ้างนะคะ แล้วก็สูตรใหม่บ้าง สูตรแต้ม มาดูสูตรแรกก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรเก่าที่งวดที่แล้วมันเข้าอยู่นะคะ อันนี้ก็ดูตรงร้อยครั้งที่1นะคะ บวกหน่วยครั้งที่2บวกหน่วยครั้งที่4มีค่าเท่ากับ x บวก9บวก2บวก1บวก1แล้วก็บวก3สูตรนี้อาจารย์เมื่องวดที่แล้ววางให้ชมไปมาตั้งแต่ตรง725นะคะ ยาวมาเลยนะคะ ก็เดินงวดที่แล้วก็จุงนี้นะคะ905เป็น14นะคะ ก็ได้แต้ม4ตรงนี้ เข้าไปสำหรับงวดนี้ก็จะเป็นร้อยครั้งที่1นะคะ ได้เลข2ร้อยครั้งที่1เลข2ดูซะหน่อยนะคะ เลข2เอามาวางไว้นะคะแล้วก็หน่วยครั้งที่2กับหน่วยครั้งที่4หน่วยครั้งที่2เลข4หน่วยครั้งที่4เลข1นะคะ ก็4กับ1นะคะ ก็มี2 4แล้วก็1 3ตัวนี้ บวกกันเป็น7นะ7แล้วก็บวกกับ9คงที่นะคะ9กับ7บวกกันก็เป็น16 6บวก2เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10นะคะ แล้วก็เอา0บวก3ได้3ก็จะได้เป็น7 6 8 9 0 3นะคะ7 6 8 9 0 3ก็เหมือนตรงนี้นะคะ7 6 8 9 0 3นะคะตามนี้นะ7 6 8 9 0 3จะเป็นสูตรแรกเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะ7 6 8 9 0 3แล้วก็จะมีสูตรที่2นะคะ สูตรที่2 อันนี้ ทำเอาไว้ดูก่อนนะคะเพราะว่ามันได้ คนละสูตรกันนะคะอันนี้ใช้แสนบวกหมื่นนะคะตรงนี้นะคะแสนบวกหมื่นบวกหน่วยล่างบวก10ครั้งที่1อันนี้ใช้ร้อยครั้งที่1บวกหน่วยครั้งที่2บวกหน่วยครั้งที่4สรุปให้ดูงวดสุดท้ายเลยค่ะเป็นงวดที่9นี่ได้เลขตัวเดียวกันนะคะ6789003นะคะ678903อาจารย์จะมาเขียนไว้ตรงนี้นะคะเนี่ย678903นะคะเป็นสูตรที่2นะคะตรงนี้นะสูตรที่1ก็สูตรที่2ไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้นะ ก็คือ หลักแสนหลักแสนก็เลข0ใช่ไหมคะหลักแสนเลข0นะบวกกับหลักหมื่นที่เป็นเลข6นะคะ แล้วก็หน่วยล่างออก07ก็เป็นเลข7นะคะเอาเลข7มา10ครั้งที่1นะคะตรง236นี่ก็เอาตรงเลข3นี่มา นี่หมื่นนะคะนี่ ตามนี้นะคะ เอามาวางเสร็จแล้วเราก็ทำการบวกกันนะคะเป็น16นะคะ6 6แล้วก็บวกไป6แล้วก็7 8 9 0เลยนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายบวกที่3นะคะตัวสุดท้ายนี้จะบวก3จะได้ทั้งหมด6ตัวนะคะ6 7 8 9 0 3เห็นไหม6 7 8 9 0 3อันนี้ก็7 6 8 9 0 3ตัวเลขเหมือนกันเลยค่ะ6 7 8 9 0 3นี่คือชน6ตัว6ตัวเลยนะคะ2สูตรแล้ว ทีนี้มาดูสูตรที่3บ้างนะคะสูตรที่3ตรงนี้นะคะ สูตรที่3นี้ก็จะใช้หน่วยบนนะคะบวกหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่2ได้เท่าไหร่แล้วก็เดินไปอย่างละ3แต้มนะคะเป็นสูตร3ตัวบน ก็จะได้0 3 6 9 2นะคะหน่วยบนก็905ก็คือเลข5นะคะหน่วยล่างหวยออก07ก็เลข7นะคะร้อยครั้งที่2ตรง8 3 4ก็เอาเลข8มาวางนะคะอันนี้5กับ7เป็น12 2กับ8ก็0 0 3 6 9 2เพราะว่าบวกไปอย่างละ3แต้มนะคะเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ากรณีที่ ใช้ เห็นไหมคะ แค่2สูตรนี้นะคะ สูตรนี้กับสูตรนี้ คนละสูตรกัน ก็ชนกันทุกตัวเลยนะคะก็เลยต้องใช้สูตรที่3นะคะ สูตรที่3ตรงนี้ นะคะก็จะเป็น0 3 6 9 2 0 3 6 9 2เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ใส่ไว้ตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้ตัวนี้มันเลขเดียวกันนะคะก็เลยอาศัยเอาตรงนี้แหละนะคะ เพราะว่าเลขนี้มัน เหมือนกันกับสูตร ที่อาจารย์สอนไปเมื่องวดที่แล้วนะแล้วก็ใช้จริงงวดที่แล้วด้วยนะคะตรงนี้นะ เอามาจับชนกันนะคะเอา2สูตรนี้ชนกันก่อนจะได้ที่ มีตัวชนที่690นะคะชนที่690แต่ละงวดก็ชนมาไม่เหมือนกันนะจะมีชน2ตัวบ้าง4ตัวบ้างบางงวดนี่ค่ะชน เต็มพิกัดของ สูตรนี้เลยอันนี้5ตัวอันนี้6ตัวก็ชน5ตัวเลยก็มีนะคะก็มีชนมากชนน้อยค่ะถ้าเกิดว่างวดที่เราจะใช้จริงนี้ชนมากๆแบบนี้อาจารย์ก็ต้องหาสูตรอื่นมาช่วยอีกนะคะ ช่วยให้มันเหลือน้อยตัว แต่กรณีที่เป็นงวดนี้นะคะงวดที่เราจะใช้จริงนี้พอจับ2สูตรนี้นะคะมาชนกันนะก็จะได้เหลือแค่6 9แล้วก็0นะคะ ฟังให้เข้าใจนะคะตอนนี้เราได้690นะคะ690ใน2สูตรนี้นะคะแค่2สูตรนี้เพราะว่า อีกสูตรหนึ่งมันเลขเดียวกันยังไงก็ชนอยู่แค่นี้อยู่แล้วนะคะ690คราวนี้หวังว่าทุกคนคงจำได้นะคะเมื่องวดที่แล้วอาจารย์ ลงไปตั้งแต่งวดวันที่1นะคะมีนาคม65นี่ อาจารย์บอกแล้วค่ะว่ามี110หน่วยนะเป็นแต้มนะคะ110หน่วยนี้ อาจารย์จะไม่ได้บอกสูตรนะคะจะได้ตัวเด่นเหล่านี้มานะคะแล้วก็จับมา ให้ดูนะคะเผื่อใครจะชอบสูตรนี้นะ พอเป็น3 4 5นะคะ3 4 5อันนี้อาจารย์เอา เป็น ได้ผลได้เท่าไหร่แล้วก็บวก1ลบ1นะคะทีนี้อาจารย์จะเปลี่ยนใหม่นะคะถ้าอย่างนี้อาจารย์จะเข้าใจคนเดียวนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเปลี่ยนวิธีการเดินใหม่นะคะแต่จะได้เลขเดียวกันนี่ค่ะเหมือนกันหมดเลยแต่จะเปลี่ยนจาก ได้เท่าไหร่แล้วบวก1ลบ1กับเป็นได้เท่าไหร่เป็นบวก1แล้วก็เป็นบวก ไปที่ บวกที่เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนนะคะ8หรือ9เป็นบวก8นะคะเป็นบวก8ถ้าเราบวกกันได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็บวก1ไปแล้วตัวที่2จะบวกไปที่8มันจะมาลงเป็นที่เลข3นี่นะคะตามนี้นะ เป็นสูตรเก่านะคะเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูแล้วพร้อมที่จะเดี๋ยว งวดนี้อาจารย์จะบอกสูตรให้นะคะ ก็อาจารย์บอกแล้วค่ะว่างวดที่แล้วนะคะเนี่ยอาจารย์ไม่ได้บอกสูตรถ้าสูตรมันเข้านะคะอาจารย์จะบอกให้งวดนี้นะคะ จะเป็นอันนี้มันเป็นสูตรแบบแค่3ตัวนะคะมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดอาจารย์ก็บอกไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วนะคะ ให้อิงไปที่ตัวที่เป็นแบบ6หลักนะคะแบบ6หลัก แบบเหล่านี้นะคะแบบ6หลักเนี่ย แบบชุดนี้ ส่วนใหญ่มันจะ โอกาสหลุดมันก็จะน้อยกว่านะคะแต่ไหนๆ อันนี้ก็ ทำมาให้ชมหมดแล้วนะคะทำให้ชมหมดแล้วจะมีทั้งหมด3สูตรตรงนี้นะ ถ้าเกิดใครชอบ3สูตรนี้นะคะก็จะมีนะที่690นะเดี๋ยวอาจารย์จะสอนเพิ่มเติมให้อีก1สูตรเท่านั้นเองนะคะตรงนี้นะ จะเอานะคะในสูตรอันนี้ฮะอาจารย์ไม่ได้บอกสูตรนะคะงวดที่แล้วงวดนี้อาจารย์จะบอกนะคะ สูตรที่อาจารย์วางให้ชมเมื่องวดที่แล้ว ก็จะเป็นสูตรนี้แหละค่ะเดี๋ยวอาจารย์เบิ้ลขึ้นนิดหนึ่งประมาณนี้นะ เราจะใช้ร้อยบนนะคะ บวกกัน2ครั้งแล้วก็บวกหน่วยบน2ครั้งได้เท่าไหร่มีค่าเท่ากับ x นะบวก1แล้วก็บวก8นะคะครั้งที่แล้วอาจารย์ได้เท่าไหร่นะคะ อาจารย์จะ บวก1ลบ1นะคะบวก1ลบ1อันนี้ไม่ต้องแล้วนะคะบางครั้งเวลาเราบวกได้แล้วเราชอบเขียนเป็นตัวแรกตัวอาจารย์เนี่ยนะคะจะชอบเขียนตัวแรกก่อนนะ แรกปุ๊บแล้ว ลืมไปนะว่าจะต้องมาไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็บวก1ลบ1เพราะฉะนั้นอาจารย์แก้ปัญหาเลยคือการบวก1แล้วก็บวก8ไปเลยนะคะตามนี้นะ มาดูตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะงวดแรกของ3งวดที่ออก307ตรงนี้นะ307ลองดูก่อนนะคะ อันนี้307ไม่ใช่307ทีเนาะหวยมันต้องออก037ใช่ไหมคะ037แล้วก็761นะ สงสัยงวดนี้จะออกแบบนี้ป่ะคะเนี่ยอาจารย์เขียนผิดนะคะเนี่ย ผิด ไม่มีในนี้นะผิดแค่นี้อันเดียว เดี๋ยวแก้ก่อนนะคะ ไม่เป็นไรเนาะแก้ได้ ลอกมาจาก สูตรของงวดวันที่1มีนานะคะ สลับหลักกันเล็กน้อยแต่มันไม่เป็นไรนะคะนี่มันเป็นแต้มรวม มันเป็นแต้มรวมไม่ใช่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะ มีท่านผู้ชมก็ขอหลักสิบมานะได้หลักร้อยแล้วหลักสิบหลักสิบก็ลองไปดูสูตรที่อาจารย์ให้เป็นสูตรเฉพาะกิจนั่นไปดูก่อนก็ได้นะคะ ดูสูตรเหล่านั้นก็ได้นะคะหลักหน่วยก็มีบนหลักหน่วยบนก็ให้ไปบ้างแล้วหลักสิบก็ให้ไปบ้างแล้วแต่หลักสิบกับหลักหน่วยของสูตรมาตรฐาน อาจารย์น่าจะยังไม่ได้วางให้นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆทำไปนะคะอยู่คนเดียวนะอยู่คนเดียว037ใช่ไหมคะตรงนี้0แล้วก็3 7นะคะ037ตามนี้นะ ตรง037เราก็จะมาดูที่372ใช่ไหม372ก็มี ร้อยบนกับหน่วยบนก็จะเป็นตัวนี้นะคะเนี่ย3กับหน่วย เอาแค่2ตัวนี้เองนะคะเอาแค่3กับ3มาวาง2ครั้ง หน่วยก็2เลข2ก็มาวาง2ครั้ง3บวก3เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก2เป็น10นะคะก็ได้0 0บวก1ได้1นะคะ1บวก8เป็น9นะคะ ตามนี้นะคะก็0 1 9หวยก็ออก037นะ037ค่ะ ก็ เอามารวมกันนะคะมีท่านผู้ชมสอบบอกว่าอาจารย์ครับสอนแต้มผมหน่อยครับแต้มบนผมไม่เข้าใจอันนี้ค่ะแต้มก็คือผลที่ออกแล้วนะคะผลที่เราตัวที่เราชอบหรือพอผลที่มันออกแล้ว ออกมาที่037แบบนี้เราก็เอา3ตัวนี้บวกกันเนี่ยบวกกันได้10นะคะ037บวกกันได้10ก็มาดูแต้มนะคะคือแต้ม0นะคะ แบบนี้นะคะอย่าง761นี่ก็6 6กับ7ก็เป็น13บวกกัน1ก็เป็น14นะคะ3ตัวนี้บวกกันเป็น14ก็มาดูที่แต้ม4แบบนี้นะคะ นี่คือการดูแต้มนะประมาณนี้นะ ก็ไล่มานะคะ0 3 7 7 6 4ก็แต้ม4อย่าง2 5 8นี่ก็แต้ม5นะคะ2 3 5นี่ก็แต้ม10นะคะรวมกันนะเอาผลที่ตัวเลขที่ได้มารวมกันมาบวกกันนะคะได้เท่าไหร่ก็ย้อนไปดูตรงแต้มนะคะ068นี่ก็แต้ม4 159นี่ก็แต้ม5นะคะ แล้วก็308ก็แต้ม1นะคะคือบวกกันเป็น11อย่างนี้597ก็แต้ม1นะคะ9กับ5ก็เป็น14 4มาบวกกับ7ก็เป็น11อย่างนี้นะคะแต้ม1 905งวดที่แล้วก็แต้ม4นะคะ มีท่านผู้ชมบางท่านก็บอกว่าอาจารย์วางให้ มีนะคะเลข3 4 5เนี่ยแหละเป็นแต้มนะคะ หนูเอาแต้ม5หรือแต้ม3ไม่ทราบนะคะอาจารย์จำไม่ได้นะคะเขาคอมเมนต์มาบอกอาจารย์ออกแต้ม4แหมเสียดายจังว่าอย่างนี้นะคะตามนี้นะสำหรับงวดนี้ก็เป็น ตรงนี้นะคะร้อยบนกับหน่วยบนก็คือ99กับ55นี่นะคะเอามาตั้ง ก็9 2เป็น18 5บวก5ก็เป็น10หมดไปก็เอาแค่8 8แล้วก็เดินบวก1เป็น9นะคะ9กับบวกกับ8ก็เป็น17นะคะก็คือได้7 8 9นี่เองนะ7 8 9ถ้าเป็นลดแต้มบวกแต้มก็จะเป็น7 8 9นะคะเอาตามที่ท่านผู้ชมเข้าใจนะคะอาจารย์เป็นคนทำสูตรอาจารย์เข้าใจอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะบวกจะลดหรือจะลบหรือจะลดอะไรก็เข้าใจนะคะเข้าใจขอให้ได้ตัวเลขที่เราต้องการ ประมาณนี้นะ ก็คือพอเราเอาตรงนี้มาเนี่ย อาจารย์บอกก่อนนะคะว่า มันแค่3ตัวนะคะแล้วมันมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะ ถ้าเราจะเทียบเราก็ต้องหาตัวสำรองไว้ด้วยนะ เนี่ย7ดูสิคะ7 8 9อย่างเงี้ยนะอย่าง7มี7มี8มี9ใช่ไหม7 8 9นี่ก็ยังมาอยู่ในตรงนี้ให้เนี่ย7 8 9อาจารย์ติ๊กดูแล้วว่ามันก็อยู่ในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ ก็อาจจะ ถ้า7 8 9หลุดไปตัวที่น่าจะมาก็คือ6นะคะ0และ3อะไรแบบนี้ไปนะคะทีนี้เรา จะดูแบบนี้แล้วเราจะงงนะคะเราจะงงเราก็ลองมาเอา ตรงที่อาจารย์ทำไว้ให้นี่เลยนะคะอาจารย์ เผื่อใครจะชอบสูตรนี้นะเผื่อใครจะชอบเอาแค่สูตรนี้สูตรเดียวไปเลยก็ได้นะคะไปวัดดวงเลยนะคะชอบแต้มที่เป็นแต้ม8แต้ม9แล้วก็แต้ม7แบบนี้เลยก็ได้หรือว่าจะใช้วิธีเอาชอบแบบนี้นะคะ ชอบตัวที่เป็นเด่นสุดนะคะอาจารย์เอามาจับให้นะคะตรงนี้ เป็นทั้งหมด4สูตรเลยนะคะ4สูตรนี้4สูตรนะคะเอา4สูตรแต้มที่สวยที่สุดเลยนะคะคือแต้ม9ใช่ไหมคะเพราะว่า9ชนทุกสูตรนะคะก็จะเป็นแต้ม9แล้วก็เป็นตัวรองนะคะ6กับ0อย่างนี้นะคะสมมติว่าเราจับตัวไหนได้แต้ม9นะคะที่เราชอบเราก็อันนี้ตัวนี้ก็หนักหน่อยนะคะ2แต้มนี้ก็เบา เบาเบานะคะเบาเบากับหนักเบาเบาอย่างนี้นะเผื่อเบาๆมันมานะคะ จะได้ทุนคืนอะไรอย่างนี้นะคะนี่นะ ก็คือ6 6 9 0นี่ค่ะอันนี้คือจะให้รอผลนะคะตรงนี้อาจารย์ อันนี้เข้าใจแล้วเนาะ นักคำนวณทั้งหลายนะคะ รอ ผล วันที่16 มีนาคม 65 วันที่อะไรพวกนี้นะคะดูตัวเลขเป็นสำคัญนะคะว่าอาจารย์สอนมาถึงเลขไหนแล้ว ก็คือของงวดต่อไปก็เป็นเลขที่เราต้องการนะคะบางทีอาจจะเขียนตรงนี้ผิดบ้าง ถ้าเขียนตรงนี้ผิดแล้วอาจารย์เข้ามาแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าอันนี้คืออัพลง YouTube ไปแล้วนะจะแก้ไขไม่ได้แล้วแต่ถ้าอาจารย์พิมพ์ในหัวข้อนะคะหัวข้อว่า พิมพ์วันที่ผิดอะไรอย่างนั้นถ้าเกิดมีโอกาสอาจารย์ก็จะกลับไปเข้าไปแก้ไขได้ตรงนั้นมันกดมีปุ่มกดเข้าไปแก้ไขตัวคำที่เราพิมพ์ผิดได้นะคะแต่ถ้าเกิดตัวเขียนลงไปแบบนี้แล้วนี่แก้ไขไม่ได้นะคะ ลูกศิษย์ขาเข้าใจอาจารย์ด้วยถ้าอาจารย์ทำผิดก็ เขียนให้อาจารย์ใหม่นะคะเรียกว่าตัวเองก็ รู้และก็เข้าใจด้วยว่าเนี่ยอาจารย์เขาเขียนผิดนะอะไรอย่างนี้นะเข้าใจกันนะคะเข้าใจกันนะว่ามันแก้ไขไม่ได้จริงๆนะมีอยู่อย่างเดียวคือต้องลบคลิปทิ้งนะคะ มันไม่ใช่สาระสำคัญก็ไม่ใช่ส่วนสำคัญยกเว้นว่าอาจารย์ทำสูตรมาผิดหมดเลย เขียนไปคนละเรื่องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็ลบคลิปทิ้งไปได้นะคะอย่างนั้นนะโอเคนะ มีใครเข้าใจ หรือว่าไม่เข้าใจยังไงตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะคะอาจารย์ก็ประมาณนี้นะคะฝากเอาไว้เป็นแต้มนะคะแต้ม สุดแล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบหรือเปล่าจะเป็น เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ตรงนี้ดีกว่านะเป็นเด่นนะคะแต้มเด่น เด่น เด่น เด่นแต้ม เด่นแต้มก็คือ9นะคะ แต้มรอง แล้วตัวรอง ก็คือ6กับ0เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะ จะได้ ลองของตัวแต้มนะคะไม่ใช่ตัวเด่นนะ ลองก็คือ6กับ0เด่นแต้มรองแต้มนะคะ คือ6กับ0ใครชอบตรงไหน ประมาณนี้นะ จากหลายละจาก4สูตรนะคะ4สูตร ตรงนี้หรือว่าใครจะเอาทั้งหมดนี่ก็ได้นะคะแต้มเลือกเอานะคะ ตามนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ อาจารย์ก็ ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูซิว่าจะต้องทำ สูตรไหนลงต่อไปนะคะเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ สวัสดีค่ะ